เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม GTA V Online นะครับ เช่นเคย วันนี้เราจะทำภารกิจให้ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ไปยิงเหมือนว่าจะเป็นตัวหัวหน้าในการ ค้ายานะฮะ น่าจะเป็นลูกน้องของคนที่เป็นเจ้าของเกาะอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นคนค้ายา ที่เราไปจากการที่นั่นน่ะ ไดมอนด์คาสิโนนะฮะ ทีนี้เราจะมาต่อกันดีกว่าใน part นี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลย เดินขวาเด้ ทำอะไรวะเนี่ย
Go to ไปไหน
Goodbye ไอ้นั่นบอก Goodbye
ไปเละเทะเลยเนี่ย
รวยอยู่แล้วนี่70 ล้าน
เรียกเยอะชิบหาย ซื้อรถถังมา
โอ้ยมีคน
ไหนมึงให้กูทำอะไร แล้วพี่กล้องวงจรปิด
ยิงทิ้งก่อนดิเป็นโดนทำไมอ่ะ
ยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว
ไม่ทันแล้วมั้ง
ทัน
เข้าไปนี่ดมตีนแน่เลยคิมกูว่าแหละ
เป็นไง ดูเลยผมถือปืนได้อยู่
ไปดิแทงดิแทง
เฮ้ยถือลูกซองเอ้ยพี่
มันบอกให้แฮกแล็ปท็อป
เงียบๆไป ยิงคอมพี่
โอ้อันนี้เคยเล่นอยู่ เอ้า เราต้องกด enter นะให้ตรงช่องภาษาอังกฤษสีแดงอะ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ทำ
ไปออก เรียกฮอดิเรียกฮอดิ
อ๋อผมทิ้งเลยครับเอ้ยเรียกได้
เรียกเนี่ยเรียกไอ้สเปโร่อะฮอที่เป็นรูปแมงป่องอะ
ทำมา
ไม่ใช่แมงป่องเขาเลยนะแมงปอ ตาที่ตามันใหญ่ๆกระจก
ไม่ขี้เกียจ
<coughs>
ทำลายกล้องวงจรปิดพี่
อ่าฮะ
กล้องมันอยู่ไหน
นั่นดิอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ
อ๋อนี่เนี่ยข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหแล้วลงไปหน้ากล้องเลยมั้งนั่นน่ะ
กล้องไม่ได้หันมาทางผม
ไป
โอ้โหพี่ดันผมเข้าไปเลยสัตว์
<laughs> เตรียมตัวกิ้งหลบฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเอ้า นึกว่าจะมีคน
ถือปืนไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยไอ้นี่แน่เลยฟ้าเนี่ย
สิว
เอ้า นี่ ขโมยคีย์การ์ด
อ๋อ อีกหน่อย อยากเจอแบบตึงๆเหมือนไฮอ่ะ
ต้องทำไฮหลักไงนี่เราทำไฮนี่อยู่ ไฮหลักที่ต้องไปที่เกาะ ไปแล้วอุ้ย ความลับของ GTA ก็คือเราทำอะไรก็ได้ เรียบร้อยผ่าน ไปกดต่อเลยคิมภารกิจ เฮ้ยรอเข้าไปดูด้วยเพิ่งรีบกด
เนี่ย
ภารกิจต่อไป ใช่เหรออันนั้นทำเสร็จแล้วเหรอ
ไม่
อันนี้แล้วเหรอทำไมมันเร็วจังอ่ะอันบนยังเหลืออันนึงคิมยังไม่เสร็จเลย
อืม
นี่
ให้ขโมยไข่ควงเหรอ
ไม่รู้ว่ะ ขี้เกียจแปลเดี๋ยวไปก็รู้เองอะคืออะไร
กูไปแล้วพี่
เอา
มันจะชุบ บอกแล้วให้โดด
กำลังมือเอื้อ
ช้าช้า
กำลังมือเลย ถึงก็ไม่บอก ข้างล่างข้างบนละเนี่ยที่นี่
ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่างมาข้างล่าง
แบบใช้ปืนเก็บเสียงหน่อยดีกว่าเพื่อความสมจริง ต้องขึ้นลิฟต์ไป ไปละ
รอก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตึกนี้มีปูนให้จกด้วยวะคิม
อ๋ออย่าหาทำ จำนั่น
เราต้องขึ้นอีกว่ะต้องขึ้นอีก นี่แหละเพียบเลยคนแดงเถือกเลยคิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วไหนวะ
กล้องวงจร
มันแดงแต่ว่ามันอยู่ไหนวะ
กล้องวงจรหรือเปล่า
ก็แย่แหละ
เนี่ยข้างล่างข้างล่างนะตีนผมนะตีนผม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่ยิงไม่ตายไม่ใช่อ๋อพวกข้างล่าง
นี่ต้องยิงคนที่ถือปืนดิ
อืม อุ้ยกูตก
อุ๊ยโอ้โห ใช่ไหมกล่องนี้ไม่ใช่
น้าเขียวเขียวอ่ะ
มันได้หากล่องซ่อมอ่ะ
ก็กล่องนั้นดิ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ น่าจะกล่องนั้นแหละพี่
ใช่กล่องนี้กด E กด เนี่ยเอาสว่านมั้งเนี่ย เหมือนเป็นที่เจาะสักอย่าง มันบอกให้กลับไปให้คนนั่นน่ะที่อยู่เรือน้ำเราอ่ะไป โดดลงไปเลยคิมสวยๆ
มีร่มมาเหรอเออมีไปพี่
มี เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์ พร้อมยัง
ครับ
ยาฮู รีบกลางเกิน
จะได้ไปไกลไง
<laughs> เป็นไรปะ อุ๊ย อ๋อเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ยมีคนยิงจากข้างล่าง ชิบละ อุ๊ย ผมมาดิครับ ก็มาดิครับไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกครับ อุ้ยโอ้โห พี่ขับรถไปดูผมเลยรถบรรทุก มีข้างหลังตามอีก2คันเราจะหนี
พี่มาขึ้นมาขึ้นขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาโดนชน อย่าเด้ออย่าเด้อ เรียบร้อยของตกคิม
เออหัวแตกว่ะไอ้พวกนี้แม่งเหลี่ยม เจอกูสัตว์
ยิงแรงมาก
ให้กูเกิดใกล้ๆมึงนะ ฮอกูพังช่างแม่ง
โอ้โห
โหยนัดไอ้สัตว์
เฮ้ยใครยิงอ่ะ ตายยากนะมึงนี่ ไปขึ้นรถขึ้นรถ เราค่อยไปเรียกตรงชายหาด มีคนมาอีกคิมข้างหลังยิงดิ
มันดีแมกนัมกูพอมั้ยเนี่ย
ยิงดิยิงมันดิ มันตามเราไม่ทันเหรอนี่ขนาดเรายางแตกนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเลือก
เรียกเลยเรียกเลย
ไปโล ไปโลอยู่ข้างหลังไปข้างหน้าพี่ตรงไปตรงไปตรงไป
ไหนวะ
ข้างหน้า
เราเห็นแล้ว
มาทางนั่นเร็ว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 
<laughs> ลุงดีๆไม่ชอบ
ทำไมเกมนี้มันลุกช้าอย่างวะพี่
ไปแล้วครับ จะบอกเลยนะว่า NPC นี่มันยิงแรงมาก ใบพัดเสียงปั่นมากเลยโอ้โห โอ้ ไกลเลย ขึ้นขึ้นขึ้น ต้องขึ้นด้านข้าง คอมพลีทครับผมหายเรียบร้อย ไหน โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันครับ